มีระบบน้ำด้วยการบริหารจัดการอย่างดีมากส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่วิวดีมากครับข้างบนข้างบนนี่คือมองเห็นเห็นทั้งเมืองระนองนะฮะโอ้เห็นทะเลด้วย
ครับ ถ้าไม่มีภูเขาก็เห็นทะเลฮะ
โอ้โหโชคดีมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูไม้ฮวงหัวลี่และดูวิวสวยๆด้วยนะครับน่าจะสวยที่สุดในเมืองระนองแล้วมั้งครับเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะเมื่อกี้เราไปที่อำเภอกะเปอร์มาก็ไปเจอกับเกษตรกรที่ปลูกนะฮะสิบเดือนโตเร็วมากนะครับสิบเดือนตรงนั้นสวยมากเลย ตรงนี้เราอยู่กับคุณชัยวุฒินะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสวนสวนนี้นะครับ
ครับ ครับ
สวนนี้ปลูกไปกี่ต้นฮะ
อ่าประมาณสามพันต้นนะครับ
โอ้โหสามพันต้นเลยนะฮะ
ครับ
สามพันต้นนี่จำนวนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยคือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะในตลาดจีนไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดเนี่ยตัวนี้คืออันดับหนึ่งเลยแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจมาแรงที่เกษตรกรปลูกทั่วทั้งประเทศไทยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกนะฮะแล้วเราก็ตามไปดูเกษตรกรที่ปลูกแบบนี้นะครับเราไปตามไปดูนี่คือหนึ่งไปแนะนำนะครับวิธีการที่ถูกต้องเพราะว่าพืชชนิดนี้มันเป็นพืชชนิดใหม่ ยังใหม่มากนะครับในประเทศไทยนี่ถือว่ายังไม่มีใครรู้จักนะฮะที่ผ่านมานี่เราส่งเสริมให้ปลูกมาสามปีผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นคนปลูกคนแรกในประเทศไทยคือแปดปีตอนนี้แปดปีแปดปีเส้นผ่านศูนย์กลางแปดนิ้ว
อ๋อแปดปีครับ
ตัวนี้นะครับการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยตามมาตรฐานเลยก็คือหนึ่งปีหนึ่งนิ้ว สองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วหมายถึงเส้นผ่านศูนย์กลางของลำต้น
ครับ
ตรงนี้กี่เดือนแล้วฮะ
อ่าสิบเดือนครับอ่าสิบเดือน
โอ้โหสิบเดือนก็ถือว่าเร็วนะเพราะว่าต้นกล้าที่เอามาสูงขนาดไหนครับตอนแรก
ครับ ประมาณยี่สิบห้าสามสิบเซนใช่ไหมฮะ
ยี่ห้าสามสิบเซนก็รุ่นนี้เองครับ
สามสิบเซนครับ
เล็กมากนะท่านผู้ชม
สามเซน
ยี่ห้าสามสิบเซนนะฮะอันนี้เอามาจากที่ไหนครับ
อ่า
ของสิบสามของของพี่ใหญ่ใช่ไหม
ของสาม ใช่ครับของสาม
ของสิบสามเป็นบริษัทหงมู่นะครับศูนย์คลองสิบสามที่ปทุมธานีตัวนั้นมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นอันนี้มีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
มีมีใบรับรองครับ
เพราะว่าพืชชนิดนี้นะครับท่านผู้ชมมันติดบัญชีสองไซเตสนะฮะเพราะเวลาท่านปลูกไปแล้วสุดท้ายปลายทางตลาดอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะแล้วท่านจะต้องส่งออกเพราะว่าถ้าท่านจะส่งออกเนี่ยจำเป็นต้องใช้ใบนี้ใบตัวนี้ที่ขึ้นกับไซเตสเนี่ยเพราะว่าเวลาจะส่งออกเนี่ยพืชบัญชีสองไซเตสสกุลดันเบอร์เกียทั้งหมดเลยสกุลพยุงนะฮะจะต้องขอ ขออนุญาตส่งออกแล้วเขาจะถามว่าที่มาที่ไปเนี่ยถูกต้องไหมรับรองว่าตรงนี้ถูกต้องแน่นอน
ครับ
ส่งออกได้ทุกต้นรับประกันได้นะครับท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าท่านไม่มีใบอะไรเลยเขาเรียกว่ากล้าเถื่อนถามว่ามีไหมมีนะครับตามตลาดนัดมีเยอะแยะแล้วก็เวลาปลูกไปแล้วเนี่ยสิบปีผ่านไปเขาไม่สามารถที่จะออกใบ ซี โอ นะฮะ ซี โอ หรือเขาเรียกว่าใบ Certificate of Origin นะฮะใบสำแดงต้นกำเนิดสินค้า
ครับ
ว่ามาจากการปลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายขออนุญาตไซเตสเรียบร้อยมันจะส่งออกไม่ได้คุณชัยวุฒิรู้รู้ไหมครับว่าตัวนี้มูลค่าเพิ่มสูงขนาดไหนฮะ
อ่ายังไม่ทราบครับยังไม่ทราบครับครับ
ยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ ตัวนี้นะครับ แนะนำท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่นะครับในประเทศจีนเขาจะเรียกว่าฮวงหัวลี่รวมๆกันที่จริงแล้วมันจะเป็นสองตัวนะฮะก็คือไม้ฮวงหัวลี่ที่เป็นมาจากฝั่งจีนนะครับมาจากเกาะไหหลำเขาจะเรียกว่าไหหนานฮวงหัวลี่ถ้ามาจากเวียดนามเขาจะเรียกว่าเยี่ยนหนานฮวงหัวลี่แต่ที่แน่ๆก็คือเรียกรวมๆกันคนจีนจะเรียกรวมกันเลยคือฮวงหัวลี่แล้วราคาก็ประมาณเดียวกันเลยนะครับราคาที่ประเทศจีนนะฮะที่ตลาดจีนเลยเนี่ยซึ่งผมเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนที่ไปศึกษาเรื่องนี้เยอะมากเข้าไปในประเทศจีนในเกาะไหหลำเนี่ยซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ในเมืองไหโคเกาะไหหลำเป็นเมืองหลวงของเกาะไหหลำ อยู่ที่นั่นนะครับตลาดซ้ายมือขวามือนี่ห้ากิโลเมตรนะครับซ้ายมือขวามือเนี่ย ไม้ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นเลยร้านค้าเป็นพันๆร้านค้านะฮะราคาในตลาดจีนต้นที่ปลูกสิบปีสิบปีผ่านไปอันนี้สิบเดือนนะครับ สิบเดือนแต่ว่าถ้าสิบปีผ่านไปเนี่ย ต้นหนึ่งนะครับอยู่ที่ราคาประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้น แต่ว่าในประเทศไทยเราตีต่ำแล้วตีต่ำเพราะว่านี่มันเป็นตลาดปลายทางซึ่งเขาขายปลีกกันเขาขายปลีกไม้ที่นั่นผมไปซื้อมาคุณชัยวุฒิซื้อมาท่อนหนึ่งรุ่นนี้
ครับ
ท่อนหนึ่งเนี่ยสามหมื่นบาทนะฮะประมาณศอกหนึ่งเอง สามหมื่นบาทคือมันแพงมากนะครับท่านผู้ชมแพงขนาดไหนก็คือแพงกว่าพยุงไทยเนี่ยสิบห้าเท่านะฮะไม้พยุงไทยที่คนไทยเชื่อว่ามันแพงที่สุดในไทยอันนั้นโอเคถูกต้องนะฮะแต่ว่าถ้าในตลาดจีนตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้น ที่เราเคยเข้าใจว่าไม้ที่ปลูกอยู่กันทั่วเนี่ยทั้งประเทศไทยเนี่ยในป่าก็แล้วแต่ในปลูกก็แล้วแต่ ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือตัวนี้นี่เอง
ครับ
นะครับตัวนี้เลยเพราะมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจตัวนี้สูงสุด ท่านผู้ชมรอสิบปีไม่นานนะครับสิบปีนี่แป๊บเดียวเลย ถ้าสมมุติต้นละ หนึ่งหมื่น บาทอ่ะในประเทศจีนเนี่ยต้นละ ห้าหมื่น ถึงแสนบาทเราไม่คิดนะครับสมมติว่าซื้อขายเหมาสวนเนี่ยเอาแล้วเป็นราคาตลาดแมสนะครับคือตลาดตลาดที่ซื้อกันทีแบบ สองสามพัน ต้นเนี้ยเต็มตู้คอนเทนเนอร์เข้าไปเนี่ยต้นละ หนึ่งหมื่น บาท สวนเนี่ยมีมูลค่าประมาณสามสิบล้านบาทนะครับเอาเฉพาะ สามพัน ต้นเนี่ยสามสิบล้านบาทคือราคาขั้นต่ำแต่ถ้าสมมติว่าราคาจริงนะเวลานั้นๆสมมติราคามันอยู่ที่ สองหมื่น บาทก็จะกลายเป็นหกสิบล้านบาท เฉพาะไม้ตัวนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับที่ดินไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยนะฮะเฉพาะไม้แล้วสิบปีด้วย สิบปีถือว่าเร็วนะฮะ
ครับ
อ่าท่านครับจากที่ปลูกมาเนี่ยเราวางระบบน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ครับใช้ระบบต่อท่อ พี อี ฮะ
ครับ
ต่อต่อหัวหยดฮะใช้หัวหยด
อ๋อเป็นหัวน้ำหยดนะครับเป็นสายน้ำหยดเลย
ครับหัวน้ำหยดครับ ครับ
เป็นพื้นที่ตรงนี้นี่ปลูกอะไรมาก่อนครับเมื่อก่อนหน้านี้
อ่าไม่ได้ปลูกฮะ ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย
อ๋อตัวนี้เป็นเป็นป่าแบบรกร้างใช่ไหมฮะ
เป็นป่า ครับใช่ครับ
เป็นป่ารกร้างมาแล้วก็มีต้นอ่ากระถินเทพา
กับอากาเซีย
อากาเซีย
ครับ
คือกระถินเทพานี่มามาที่หลัง หมายถึงว่ามันมันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว
ครับก็ มีอยู่ก่อนมีก่อนเลยครับ
อ๋อก่อนหน้านี้แล้วแล้วตัวนี้ก็คือขึ้นเอง
ครับ ขึ้นเองครับธรรมชาติ
ครับผม อยู่ด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันได้แต่อาคาเซียเนี่ยมูลค่าเพิ่มนะครับจริงๆแล้วมูลค่าเพิ่มเนี่ยตัวนี้แพงสุดแต่ว่าตัวนี้มันมีอยู่แล้วถามว่าขายได้ไหมขายได้นะครับท่านผู้ชมอยู่ด้วยกันได้ไม่มีปัญหานะครับตอนนี้เห็นปลูกอ่ามีมีกระท่อมด้วย
ใช่ครับ ปลูกกระท่อมด้วย
กระท่อมนี่ยังไงครับ
เนี่ยฮะกระท่อม
อ๋อมามามาชม
อ่า
เดี๋ยวเจ้าของสวนพาชมนะครับท่านผู้ชมอ่าตัวนี้คือกระท่อม กระท่อมนี่ปลูกมานานหรือยังฮะ
ก็ประมาณนักสามสี่เดือน
โอ้สามสี่เดือน
ครับ
ก็ถือว่าดีนะฮะโตเร็วด้วยแต่ตัวนี้ต้องรดน้ำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรดน้ำฮะ
ต้องรดน้ำเป็นกระท่อมที่เขาเสียบยอด
รดน้ำ ครับเสียบยอดครับเสียบยอด
เสียบยอดมาตัวนี้ก็คือขายใบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับขายใบ
ขายใบตัวนี้กระแสกระท่อมกำลังมาแรงเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเดินชมนิดนึงนะครับเนาะ
ได้ได้ได้ครับเชิญครับเชิญเชิญ
เดี๋ยวเจ้าของสวนพาชมนะฮะนิดนึงท่านผู้ชมอันนี้เป็นโอกาสดีๆขอบพระคุณมากเลยนะครับที่
ครับ
พารายการเราพามาชมนะฮะ อันนี้คือไม้ที่ปลูกสิบเดือนทั้งนั้นเลย
ใช่ครับปลูกสิบเดือน
โหนี่ สิบเดือนท่านผู้ชมดูนะครับสองเมตร
ปลูกสิบเดือน
น่าจะสามเมตรแล้วครับต้นนี้
ครับเกือบสี่เมตรนะฮะ
มีสามเมตรนะครับ
<laughs>
อันนี้คือถ้ามีระบบน้ำได้แบบนี้แน่นอนนะฮะและปุ๋ยอ่าให้ปุ๋ยยังไงครับ
อันนี้ใช้ตอนแรกใช้ปุ๋ยขี้วัวครับ
อ๋อครับ
ปุ๋ยขี้วัวครับตอนหลังมาใช้ปุ๋ยสูตรสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
อ๋อดีใช่ไหมครับ
ครับ ก็ดีครับจะใบ ใบเร่งราก
ดูนะโอ้โหขึ้นมาเลย
ใบแตกยอดดีฮะ
อันนี้ครับคุณชัยวุฒินี่นี่คือ อ่าลักษณะที่ดีของไม้ฮวงหัวลี่นะครับมันจะมีลำต้นนะฮะมันแตกลายงาแบบเนี้ยตัวเนี้ยบ่งบอกถึงลักษณะดีของการเข้าแก่น
ครับ
นะครับแล้วจะบอกข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ก่อนก่อนที่เราจะมาที่นี่นะฮะ
ครับ
เราไปทัวร์ทั่วภาคใต้เลยตอนนี้ไม้ที่ปลูกมาสามปีไม้ตัวเนี้ยนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกมาสามปีเนี่ยเข้าแก่นแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกสวน
ครับ
หกสวนนะฮะ ปลูกมาสามปีเส้นผ่านศูนย์กลางสามนิ้วประมาณนี้นะครับแล้วเราไปเจาะดูในแก่น
ครับ
คือไม้ชนิดนี้เขาขายแก่น ขายแก่นไม้ถ้าไม่เข้าแก่นถ้าไม่เข้าแก่นคือขายไม่ได้แต่ถ้าเข้าแก่น
ครับ
ไม้ฮวงหัวลี่หรือไม้ไม้พยุง
ครับ
ไม้สกุลพยุงเป็นไม้โตช้ามาปลูกภาคใต้ไม่มีแก่นหรอกอันนั้นเข้าใจผิดนะครับ
ครับ
เข้าแก่นแล้วอันนี้เราพิสูจน์มาแล้วนะฮะในจังหวัดไหนบ้างนะพี่
มีสุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีเนาะ
ค่ะ
ที่เราไปอ่ะ
ค่ะ มีสุราษฎร์ที่อำเภอท่าฉางกับอำเภอวิภาวดี
วิภาวดี
แล้วก็พระแสง
พระแสงด้วย
แล้วก็ที่ตรังย่านตาขาว
อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
อ่า ที่นครศรีธรรมราชที่ชะอวด
ชะอวดใช่ไหมฮะชะอวดอันนี้เข้าแก่นแล้วนะฮะทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่ก็เข้าแก่น
อ๋อใช่มีชุดตุ้งใหญ่อีกแปลง
หกสวนครับที่เข้าแก่นแล้วและสวนนี้รับรองแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตัวนี้เดี๋ยวเรา มาถ่ายทำเรื่อยๆเนี่ยบอกเลยปีหน้ารับรองเปลี่ยนไปแน่เพราะมันโตเร็ว
ครับ โตเร็วเนี่ยสิบสิบเดือนนี้โอเคใช่ไหมสิบเดือนขนาดนี้
โอ้โอเคครับโอเค
โอเค
คือพูดง่ายๆว่าตั้งตัวได้แล้วโตได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคฮะ มีระบบน้ำด้วยการบริหารจัดการอย่างดีมากส่วนนี้นะครับท่านผู้ชม เยี่ยม แต่เรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงเรื่องของการใส่ปุ๋ย
ครับ นี่แหละนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะนิดนึงนะฮะแวะนิดนึงวิธีการใส่ปุ๋ยอย่างนี้ คือสูตรนี้เป็นสูตรของผู้พันสุรพลซึ่งไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้ชนิดใหม่ของของไทยไม่ไม่มีใครปลูกมาก่อน
ครับ
เราก็เลยยังไม่รู้สูตรของจีนเขาก็ไม่ได้บอกหมด คราวนี้มีมีท่านหนึ่งผู้พันสุรพลปลูกผมไปเยี่ยมนะฮะท่านปลูกมาสามปี
ครับ
สามปีผ่านไปเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วซึ่งมันใหญ่กว่ามาตรฐานไปสองเท่าเลย
ครับ
เพราะปกติเนี่ยหนึ่งปีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับหนึ่งปีหนึ่งนิ้วสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วแต่ท่านปลูกได้ขนาดนั้นผมก็เลยขอสูตรท่านขออนุญาตครับขอผมขอสูตรไปให้เกษตรกรทั่วประเทศไทยหน่อยว่าทำยังไงท่านทำยังไง
ครับ
วิธีการก็คือไม้ก่อนก่อนอื่นอธิบายก่อนว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับมันเป็นไม้ระบบรากลึกระบบรากลึกคือ ถ้ามาขุดมาถึงขนาดนี้นะครับลองขุดลงไปประมาณศอกหนึ่งถึงจะเจอราก ถึงจะเจอรากฝอยนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบรากลึกคราวนี้ถ้าเวลาเราใส่ปุ๋ยทั่วไปแบบโรยอย่างเงี้ยนะ อ่าหญ้ากินหมด หนึ่งหญ้ากินหมดสองเวลาฝนตก ภาคใต้นี่ฝนตกเยอะนะครับภาคใต้ตกทีสามวันต่อกัน ฝนตกมาวันแรกปุ๋ยจะละลายกับน้ำก่อน ส่วนฝนตกวันที่สองมันจะชะปุ๋ยไปเลยปุ๋ยมันจะละลายมากับน้ำแล้วก็ไปเลยแสดงว่าปุ๋ยที่เราใส่ได้กินแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้นไม้เราเนี่ยจะได้กินแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไหลไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการให้ปุ๋ยที่ได้กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คืออย่างนี้ ขุดหลุมห่างจากต้นนี่ห้าสิบเซน ฝั่งไหนก็ได้นะครับแล้วขุดสี่หลุมต้นหนึ่งเนี่ยสี่หลุมห้าสิบเซนสี่หลุมนะครับรอบต้นเลยและเรียบร้อยขุดลงไปลึกประมาณ สามถึงสี่สิบ เซนประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็ ที่เจาะหลุมหลุมลงไปนะครับมันจะมันจะเป็นเครื่องเจาะที่ท่านทำที่เจาะหลุมปลูกนะครับประมาณ สามพันห้าร้อย บาทไม่แพงนะฮะเครื่องเครื่องที่เจาะหลุมอย่างเงี้ย เส้นผ่าศูนย์กลางหลุมเนี่ยหกนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางหลุมหกนิ้วนะครับแบบนี้แล้วก็รองก้นหลุมนะครับทั้งสี่หลุมเนี่ยรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าปุ๋ยสูตรเสมอสูตรไหนก็ได้
สิบหกสิบหกสิบหกก็ได้ครับ
สิบเจ็ดก็ได้สิบหกก็ได้สิบห้าก็ได้นะครับ
ครับ
ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับให้ครึ่งกำมือต่อหลุมครึ่งกำมือต่อหลุมเนี่ยสี่หลุมเนี่ยครึ่งกำมือเรียบร้อยปุ๊บใช้ปุ๋ยคอกยัดเข้าไปให้เต็ม ปุ๋ยคอกยัดเข้าไปให้เต็มหลุมทั้งสี่หลุม ไม่ต้องกลบนะครับไม่ต้องกลบเรียบร้อยเรารดน้ำตามปกติไม่เป็นไร แล้วต้นไม้จะกินเองนะครับต้นไม้จะกินเองแล้วปีนึงทำแบบนี้ครั้งเดียว อ่าหกเดือนครบหกเดือนปุ๊บพอปุ๋ยปุ๋ยมันเริ่มเริ่มที่จะพองลงไปก็คือมันยุบ ปุ๋ยปุ๋ยคอกนะฮะมันจะเริ่มยุบตัวลงไปเราก็เอาปุ๋ยใหม่มาเติมเข้าไปแค่นั้นเองปีหนึ่งทำแบบนี้นะฮะสามปีผ่านไปเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วผมท้าพิสูจน์เลยอันนี้เราพิสูจน์มาแล้ว ห้านิ้วและห้านิ้วทุกต้นนะฮะ ทุกต้น ทั้งสวนนี่บอกง่ายๆเลยว่ามูลค่าเพิ่มมหาศาลมากจากจากสูตรแค่นี้เอง นะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยอ่าก็ถ้าถ้าสมมุติเป็นไปได้นะครับถ้ามันเยอะขนาดนี้เจาะได้ต้นละหลุมนี่ก็สุดยอดแล้วครับ แค่ต้นละหลุมไปก่อนนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเออเรา เรามีเวลาค่อยๆทำไปเนี่ย ต้นหนึ่งเนี่ยสี่หลุมเหมาะที่สุด นะฮะ อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคครับที่ทำให้มันโตเร็วโอ้ต้นนี้อะไรครับเนี่ยต้นนี้
อ่า อ่า
มายังไงครับเนี่ย อันนี้เอามาต้นเท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเท่ากันครับเท่ากัน
โอ้ โตเร็วมาก
นี่ก็ กี่เม็ดเนี่ยเกือบสี่เกือบสี่เม็ดนะ นะสามเม็ดสาม
สามเมตรโอ้โหถือว่า
สาม
มาเร็วแล้วครับสามเมตร
สาม
และอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของวัชพืชฮะเราดูแลเรื่องวัชพืชแค่นั้นเองต้องต้อง ต้องกำจัดวัชพืช กี่ไร่ครับท่าน
ห้าสิบสามครับ
ห้าสิบสามไร่โอ้โห
ครับ ห้าสิบสาม
เยอะแยะเลยครับห้าสิบสามไร่นี่ถือว่ากว้างมากเลยแล้วอยู่ในตัวเมืองระนองด้วยนะฮะ
ครับ
เยี่ยมมาก ตัวจังหวัดระนองเลย เนี่ยครับท่านผู้ชมดูนะฮะ ตัวเมืองระนองนะครับอันนี้เป็น วิวดีด้วยนะฮะ
ครับ <laughs>
อันนี้ปกติมีนักท่องเที่ยวไหมครับจังหวัดระนอง
อ่าปกติก็มีฮะมีนักท่องเที่ยวแต่
มีแต่แต่ไม่เยอะใช่ไหมหรือไง
แต่ปกก็เยอะฮะปกติถ้าถ้าไม่มีโควิดใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่มีโควิดนี่เต็มเลย
ก็คนมาเที่ยวเยอะใช่ฮะ
โอ้โหนี่วิวดีมากครับข้างบนข้างบนนี่คือมองเห็น
ครับ
มองเห็นทั้งหมดเลย
ครับ มองเห็น
เห็นทั้งเมืองระนองนะฮะ โอ้เห็นทะเลด้วย
ถ้าไม่มีภูเขาก็เห็นทะเลฮะ
โอ้โห โชคดีมากนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูไม้ฮวงหัวลี่และดูวิวสวยๆด้วยนะครับของเมืองระนองข้างบนนี่น้ำมาจากที่ไหนครับ
อ่าตอนนี้ใช้ขนน้ำขึ้นมาในแท้งครับ
อ๋อเราขนน้ำขึ้นมา
ครับ
คือไม่ได้สูบ
ตรงนี้ยังไม่ได้เจาะยังไม่ได้เจาะบาดาลครับ
ถ้าเจาะแล้วใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้นะฮะของพ่อเลี้ยงคิดที่อยู่ลำพูนนะฮะ
อ๋อได้ได้ผลใช่ไหมฮะ
น้ำฟรี
อ๋อ
น้ำฟรีทั้งปีแล้ว แล้วมันขึ้นแบบ บุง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 ทั้งปีเลยใช้ submerse นะฮะเจาะ
อ๋อสมัย
submerse ดูดขึ้นมา ทำเขาจะทำแท้งแบบนี้ฮะ เจาะแล้วใช้ไอ้โซลาร์เซลล์เขาจะดูดน้ำเองกลางวันมันจะดูดเองอัตโนมัติ
อืม
ไม่มีเขาไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับ โซลาร์เซลล์ครับผมก็มีทีมที่เขาทำรับทำอยู่พวกนี้นะ โอ้วิวสวยมากครับ
อันนี้ก็ปลูกนะฮะด้านหลังนี่ก็ปลูกเหมือนกัน
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่แล้วนะฮะข้างบน อยู่บนดอยเลยครับ
<laughs>
โอ้โห น่าจะสวยที่สุดในเมืองระนองแล้วมั้งครับเนี่ย <laughs> วิวสวนนี้
อันนี้นี่นี่ก็ปลูกนะฮะ
ครับผม
ด้านหลัง
เนี่ย
ปลูกเต็ม
ถือว่าเป็นโชคดีของไม้ฮวงหัวลี่เรานะครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่เลยไม้ฮวงหัวลี่เรา เนี่ยฮะอยู่ในที่ที่สุดยอดนะครับดูวิว วิวนี่คือวิวจังหวัดระนองนะครับท่านอันนี้คือทะเลอยู่ตรงไหนครับ
อ่า ตรงไปนู่นฮะทะเล
ทะเลอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมฮะอันนี้คือตัวจังหวัด
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดมากนี่คือจังหวัดระนองตัวตัวเมืองเลย
ครับ
เยี่ยมมากครับท่านผู้ชมอันนี้ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมที่จากเสียงโอ้โหชัยวุฒิที่ปลูกมาเนี่ย ฟังเสียงจากคนปลูกก่อนครับโตเร็วไหมฮะ
ก็โตเร็วครับที่โตเร็วผมว่า
โตเร็ว ผมผมสอบถามนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าตอนแรกเนี่ยได้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่จากที่ไหนครับ
อ่าก็จากดูจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยฮะ YouTube ครับปลูก
อ๋อ ดู YouTube ดู Facebook อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็แสดงว่าเคยเห็นทีมงานเรา
เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
เคยเห็นทีมงานเราไปถ่ายทำใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ของหงมู่ไทยแลนด์เนาะ
ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
ขอบคุณมากนะที่ถ่ายเองเลยนะ <laughs> วันนี้ถ่ายเองเลยและคนติดตามเยอะมากครับทั้งประเทศไทยเพราะว่าที่จริงคุณชัยวุฒิตัวนี้มันเป็นความหวังของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศ
ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องจริงแล้วตอนนี้ก็คือว่ามันเข้าแก่น เรามั่นใจมารอบนี้นะครับผมมีความปลื้มใจมากนะฮะดีใจมากเลยที่ที่เราส่งเสริมมาสามปีเนี่ยเราไม่เสียฟรีไม่เหนื่อยฟรี
ครับ
เพราะว่าตอนแรกก็ลบกับ คนที่จบวรรณศาสตร์เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะตอนแรกเขาบอกว่าไม้สกุลพยุงมันไม่เข้าแก่นในภาคใต้หรือว่าถ้าจะเข้าแก่นก็ต้องแปดปี
ครับ
แปดปีถึงจะเริ่มเข้าแก่น แต่ผมก็ลบมาตลอดเพราะว่าเรื่องจริงก็คือผมไปดูงานในเกาะไหหลำมา
ครับ
สามปีมันเข้าแก่นผมไปดูงานที่ที่เวียดนามมาสามปีเข้าแก่นถ้าสามปีที่นู่นเข้าแก่นที่นี่สามปีมันก็ต้องเข้าแก่นเหมือนกันนะแล้วตอนนี้มันเข้าแล้วด้วย
ครับ
อ๋อมียางออกด้วย
อ๋อมันจะมีต้นที่ยางออกด้วยเดี๋ยวไปดูให้ดูที่เข้าแก่
ครับ อ่ามีข้อบ่งชี้สองตัวนะฮะหนึ่งก็คือลำไม้มันแตกมันแตกลายงาเนี่ยแน่นอนเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถ้ามันมียางไม้นะครับ ตัวนั้นคือ เป็นตัวบ่งชี้ว่ามันเข้าแก่นนะชัวร์ตัวนี้นะครับ อ๋อท่านผู้ชม
อ๋อ นี่
อ๋อโอ้ใช่เลยครับเนี่ย นี่เลยใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหม เขาเรียกอ๋อ
นี่ดูฝั่งนี้ครับ อันนี้อันนี้เป็นตัวบ่งชี้เลยนะครับว่ามันเข้าแก่นนะฮะคุณรู้ไหมว่าแก่นไม้ก็คือตัวดำๆนี่เองอ่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นกระพี้ไม้เนี่ยมันจะสีขาวนะฮะถ้ามีตัวดำๆอย่างนี้ เราเคยไปเจาะของคุณธวัชชัยเนาะสวนคุณธวัชชัยนะฮะยังไม่ถึงสามปีด้วยซ้ำเข้าแก่นแล้ว และต้นที่เราไปเจาะต้นแรกเลยคือแบบนี้เข้าแก่นแน่นอนนะฮะอันนี้เป็นเป็นลักษณะที่ดีของไม้ฮวงหัวลี่นะครับถ้าท่านมีแบบนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่านี่คือลักษณะที่ดีมาก
ครับ
เข้าแก่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความมั่นใจนะครับเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทย สวนนี้นะครับเฉพาะไม้เนี่ยสิบปีผ่านไปตอนนี้สิบเดือนแล้วก็คือเอาตีประมาณปีหนึ่งเหลืออีกเก้าปีสวนนี้จะมีมูลค่าเพิ่มประมาณสามสิบล้านบาท อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรไทยยังไม่รู้นะครับแค่นั้นเองใครคิดก่อนอยู่แถวหน้านะครับใครคิดช้าอยู่แถวหลังไปต่อข้างหลังก่อนพืชผลทางการเกษตรนะครับท่านผู้ชมพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างเนี่ย สำหรับผมผมมองว่า เราควรจะปลูกตัวที่มันมันเหนื่อยน้อย ตัวนี้นะครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยจริงเหนื่อยเฉพาะ หนึ่งสอง ปีแรกนะครับไม่เกินสามปีแต่ถ้าเขายืนต้นได้จบเลยครับตัวนี้แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเงินมันจะงอกมาทุกปีทุกปีหลังจากที่มันเข้าแก่น เงินมันจะงอกทวีคูณมาเลยทุกปีนะฮะท่านครับตัวนี้ที่ปลูกมานี่คนแถวนี้เขาเขารู้จักไหมฮะมีคนถามไหมฮะ
อ่ายังครับยังก็
ยังไม่มีใครเห็น
ครับครับยังไม่มี
ยังไม่มีใครรู้ <laughs> ว่าที่จริงนี่ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างเลยนะครับมหาศาลมากคือถ้าคนทั้งระนองได้เห็น
ฮะ ครับ
ทั้งนักธุรกิจนะครับทั้งเกษตรกรได้เห็นจริงว่าตรงนี้มันปลูกได้ปลูกได้จริงในจังหวัดระนองแล้วถ้ามันเข้าแก่นจริงในจังหวัดระนองนี่คือจบเลยนะฮะทุกอย่างโอ้โหแบบไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเยอะ ครับสุดท้ายอยากให้ท่านฝากนะครับจากจากคนที่เคยปลูกมาฝากถึงไม้ฮวงหัวลี่ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับจากที่ท่านศึกษามาและปลูกเองเนี่ย
ว่าก็การดูแลก็ แต่งกิ่งใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ยฮะตอนใหม่ๆก็เริ่มนะฮะ
ครับ ครับ
รดน้ำอะไรเงี้ยอย่าให้ขาดน้ำ แล้วก็ ดูแลใส่ปุ๋ย แล้วก็ ถ้าโตหน่อยก็ใช้ ไม้ค้ำให้ตรงดัดให้ตรงนะฮะก็ดัดให้ตรง
ครับผม
ถ้ามันยืนต้นแล้วก็ไม่ยากเลยครับผมว่า
น่าจะปล่อยได้
นะ ครับถ้าปล่อยได้ฮะ
นะฮะ แล้วเราคิดว่ามันมีตลาดจริงไหมฮะมันน่าจะ work ไหมตัวนี้ที่ศึกษามาครับเอาที่ศึกษามา
ก็ ศึกษาก็น่าจะมีตลาดตลาดจีนนะฮะตลาดจีนครับ
<laughs> แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ตลาดจีนคือมีไม่มีไม่รู้แหละแต่ที่แน่ๆพยุงไทยเนี่ยหมดประเทศกันแล้วกันน่ะจีนซื้อ
ตลาดจีน ครับ
ลักลอบตัดกันจนหมดอ่ะแต่นี่พยุงถูกกฎหมายนะครับเป็นพยุงถูกกฎหมายมันต่างออกไปนะฮะมันไม่ต้องมาลักลอบแล้วจากนี้ต่อไปเนี่ยพูดกันตรงๆก็คือเป็นพยุงถูกกฎหมายนั่นเองนะฮะถ้าท่านปลูกพยุงถูกกฎหมายไม่ต้องห่วงเรื่องตลาดนะครับขนาดพยุงผิดกฎหมายมันยังหมดประเทศ และพยุงถูกกฎหมายเนี่ยมันจะมันจะไปดีขนาดไหนไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องนี้ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะครับแล้วก็วันหลังขออนุญาตนิดนึงผมอยากมาติดตามนะฮะว่า ถ้าสมมุติว่าปลูกไปแล้วเนี่ยเอาปีนึงเขามาเห็นตรงนี้ถ้าปีหน้ามาใหม่ปุ๊บ การเจริญเติบโตของเขาจะต่างไปจากเดิมขนาดไหนนะครับอันนี้มันจะชัดมากถ้าปีต่อปีนี่ชัดมากนะ
ครับ ครับ
อ่าจากที่เราไปดูมาหลายๆสวนเนาะชัดมากแล้วสามปีเราจะขออนุญาตมาติดตามดูว่าสามปีมันเข้าแก่นจริงไหมตรงนี้นะครับเหมือนที่อื่นมาตรฐานเดียวกันไหม เราแลกเปลี่ยนกันนะครับเรียกแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนาะเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นการให้โอกาสเกษตรกรให้โอกาสทางความคิดความรู้นะฮะว่า ช่องทางนี้มันสามารถเพิ่มรายได้ให้ได้นะอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากแล้วก็พาเรามาชมเกษตรกรนะครับไปให้กำลังใจเกษตรกรผู้ปลูกทั่วทั้งประเทศไทยเลย
ครับครับ
นะฮะขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเจอกันที่ชุมพรนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ